สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วเสียงแจ๋วๆคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะไปโรงพยาบาลหนองคายเนาะค่ะ ไปฟังผลตรวจเลือดกับปัสสาวะ พร้อมกับเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจคลื่นหัวใจนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผลออกมากะมีไทรอยด์สูงเนาะค่ะ หมอกะให้กินยาไปก่อนเดือนหนึ่งแล้วก็กลับมาตรวจเลือดซ้ำอีกเดือนหน้านะคะพี่น้องคะ ตอนกลับกะพากันแวะตลาดบ้านโนนมันป่าเนาะค่ะ ก่อนที่ถึงอำเภอเฝ้าไร่พากันซื้อข้าวซื้อของมากินตอนแลงเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดติดตามและให้กำลังใจก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ